มากันหนาแน่นเลยวันนี้ อยู่ชมเป็นแรงเชียร์แรงใจกันจนจบในท้องเรื่องเลยนะคะ สงสัยใครน้องเคยเห็นหน้า คลับคลายคลับคลา ผิดไป ขอบคุณที่ถาม นานนักยังพอจำได้ นึกว่า เป็นใคร คงสบายดี ทุกเวลา น้องยังจำได้ ว่า คนบ้านเดียวกันเคยเห็น กันมา ดีใจเหลือ พบคนเคยทำหน้า แต่เล็ก จากมา น้องจำได้ว่า ตั้งห้าหกปี เรา เรียนที่เดียวกัน จบแห่งนั้น จากกันถึงป่านนี้ ของเรา มีแฟนสวยแล้วสิ ของเราก่อนเคย ดี ยังคิดถึงพี่ กี่ปีไม่มีเลือน อยู่ไหน จดหมายมาคุยบ้างนะ หากมีเวลา แวะหาเยี่ยมเยือน จะคอยต้อนรับ คอยนับเวลาคอย หลายปีหลายเดือนคิดถึงเป็นเพื่อน ดวงใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจเลยนะคะ เสียงอาจจะแหบจะแห้งไปบ้างเนาะยังไงก็ฝากช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อยู่ไหน จดหมายมาคุยบ้างนะ หากมีเวลา แวะหา เยี่ยมเยือน จะคอยต้อนรับ คอยนับเวลา คอยเคลื่อนหลายปีหลายเดือนคิดถึงเป็นเพื่อน ดวงใจ ขอบคุณค่ะ กล่าวถึง หลักฐาน นี่ไม่ใช่บ้านเศรษฐี ดูไร ศักดิ์ศรี สรรสร้าง ยังขาดคู่ อยู่เคียงข้าง ต้องฝ่าฟันไม่ แรงแค้น ครอบครัวเรามี สามคน บ้านฉันนั้นจน จริงใจ ไม่เคยคิดแข่ง แย่งใคร ต้องมีวินัยหนักแน่น มีพ่อ และพี่ เป็นที่พึ่งพา เรามีชื่อว่า ลำเพ กล่าวนำตามท้องเรื่องณที่หมู่บ้านเจ้าเจ็ดน้ำเจ้าเจ็ดในแห่งนี้ ตัวของสาวเองเนี่ยมีชื่อว่าลำแพนจ้า ลำแพนเนี่ยเป็นลูกสาวของพ่อ พ่อเนี่ยชื่อตาพลอยตาพลอยเนี่ยเป็นคนติดเหล้า มีพี่สาวสวยกับเขาอยู่คนหนึ่งพี่สาวชื่อพี่พวงพี่พวงเนี่ยเป็นคนโผงผางพูดจาเสียงดัง
ลำแพน
ดูสิ พูดถึงไม่ได้เลย
ลำแพน
อ้าวพี่พวง
มึงบทอะไรงำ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 คนเดียว
ก็นั่ง
อ่ะลูกเจี๊ยบ
นั่งบ่นอยู่ว่าทำไมพี่ไม่ติดแอร์สักที
ขอบ โอ้โหจะติดแอร์อะไรพ่อตังไปกินเหล้าหมดเลย
พี่ดูหน้าฉัน
ขอบคุณพัดแล้วก็ตุ๊กตาจากน้องออมแล้วก็แม่น้องออมด้วยนะคะอ่ะช่วยกันพัด
พี่พวง
กล้วยเอ้ยติดแอร์ให้ลิเกหน่อย
ถูกใจคุณเลย พี่พวงจ๋า
ยังไง
ก็พี่เนี่ยเรียกฉันนู่นเสียงดังมาตั้งแต่หน้าปากซอย
นี่ลำแพนเอ๊ะมันยังไม่ข้าอีกหรือไง
แต่ฉันว่าไมค์พี่หมดฐานแล้วพี่พวง
เออใกล้จะหมดแล้วมั้งแรงกูก็จะหมดไปเนี่ย ลำแพน
จ๋า
เอ๊ะเห็นพ่อบ้างไหม
ไม่เห็นเลยพี่เนี่ยพี่เดี๋ยวข้าอย่าไปด่าอย่าไปตวาดพ่อแกบ่อยนักเลย
เอาที่ข้าต้องด่าพ่อดุด่าพ่อเสียงดังทุกวันเอ็งก็รู้ว่าพ่อพลอยของเราเนี่ยก็ชอบกินเหล้าเมายานี่วันนี้ก็ไปเมาอีกแล้วไม่รู้ไปเมาที่ไหน อย่าให้รู้นะว่าร้านค้าร้านไหนขายเหล้าให้พ่อฉันฉันจะระเบิดทิ้งให้หมดเลยพูดเล่นนะ
เออ ใจเย็นๆกันก่อนพี่
พูดเล่นนะคะเดี๋ยวออกจากบ้านนี้ไม่ได้
พี่พวง
นี่ ว่ายังไง
วันนี้นะเขามีงานวัดฉันอยากไปเที่ยวงานวัดนะจ๊ะ
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ็งก็ไปเลยข้าไม่ไปหรอก
ไม่ไปเหรอพี่
ไม่ไปข้าจะอยู่บ้านดูแลพ่อนะสิ
งั้นฉันสองคนขอไปด้วยได้ไหม ได้จ้า
ถ้าอย่างนั้นพวกเองเอาลูกเจี๊ยบไปด้วย
ได้จ้ะพี่
เดี๋ยวข้าอยู่บ้านทำงานบ้านเองดูแลพ่อเอง
เดี๋ยวฉันรีบไปรีบกลับนะพี่
โอเคนะ
โอเคจ้า
ไป
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวดูแลเอง
จ้าลูกเจี๊ยบ
ตั้งใจ หน้า ไม้มุ่งหน้าในครั้งนี้ ไปเที่ยวงานวัดอย่างนี้จะดี ไม่รีรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนะคะ
ณ บัดนั้น แม่ลำแพนสาวสวย พร้อมกับ อีพวง มุ่งหน้า แยกย้ายกันทำภารกิจท่านผู้ชมที่เคารพณบ้านเจ้าจิตทางนี้รักแฟนที่เคารพผม